สวัสดีจ้าทุกคนด้วยนะคะกับช่องมาพลันเกมนะคะวันนี้จะมาตัวละครที่มีชื่อว่ายูรินั่นเองว้าวกดเริ่มเลยแบบเร็วๆทุกคน หลังจากที่ไปสุ่มมอนละโมมานะคะบอกเลยว่าเกลือ โอเคนี่ห้องเลยทุกคนทั้งก่อนลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยเดี๋ยวนั้นนี่มันแบบ ได้ยินใช่ไหมคะ แบบนี้เนี่ยจะมีของดีอยู่ ขอร้อง <sighs> ไม่อยากเจอครอบครัวกริม ฉันขอร้องแหละอยู่เรื่องเดียวก็คือ I don't want to see Grimm family นิทานกริม ไอกระต่าย เบื่อจริงๆที่ต้องเจอกับครอบครัวกริมถ้าต้องเจอ อุ๊ยตบปากตัวเอง ดูหน้าดูท่ายังไม่ใช่ทุกคนเพราะไม่ได้เสียงคัตเตอร์นะคะเอ้ยเพราะไม่ได้เสียงใบเลื่อย ที่ไอ้แก่มันถือแล้วคน วันนี้ก็ต้องแบบช่วยด้วยนะคะ ว่า ภาพเนี้ยเจอเบลไม่ชัวร์ นั่นไง แล้วฉันเพิ่งถึงฉันเพิ่งทิ้งกล้องถ่ายรูปไปด้วย เอาพี่ อ๋อแล้วพี่ยืนนิ่ง ฮึบ ปิดประตูก่อน อุ้ยมันเอา poltergeist มาสวยแล้วสวยแล้ว เอ้ยกดผิดใครมันเอายันมาวางกับประตูเนี่ยฮึบเกือบใครมันเอายันมาไว้ตรงประตู ถามจริง ตัวการเนี่ยนี่ไงเนี่ยทุกคนยันกับประตูมันสร้างมาเพื่อขัดขวางกันถ้าประตูยังไม่ถูกทำลายนะทุกคน คือวันนี้คือจะแปะยันไปเก็บน้ำบ้างที่เป็นมุดท่อเงี้ยก็อย่าไปวางไว้ตรงนั้นเลยก็แบบเว้นระยะห่างสัก3 เมตรร้อยเลยทุกคนนี่มันบ้านเดลิเกอร์ใช่ปะ ตอนแรกมองเนี้ยมาสำรวจบ้านดีกว่า อุ้ยเฮ้ยเขาชี้มาที่ตรงนี้พอดีทุกคนเฮ้ยเหมือนธิดาเลยอ่ะ เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่า มันมีเบลอยู่ตรงนี้ โอ้เบิดโลกมาแต่ไกลเลยนะคะ ชึบ เบลตอนเนี้ยโมโหเลยทุกคน ถ่ายแล้วหนาว อยากเล่น แบบถ่ายแล้วหนาอยู่ดีนี่น่ารำคาญ จากตัวละครที่น่ารำคาญที่สุดใน Home Sweet Home ตัวละครที่หนึ่ง ในผู้ฝั่งผู้มาเยือนนะคะยูริตัวละครที่สองยอนตัวละครที่สามตัวอะไรกัน อ่ะออฟ คนที่ตัวละครที่สี่จำชื่อไม่ได้ แล้วก็จำไม่ได้ว่ามีตัวละครหรือเปล่า กินเนี่ยจับแล้วทุกคน ไปไหนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว F D F D อ๋อ ไม่ต้อง เพื่อ เสียเข็มฟรีเลยฮึบตัน หนึ่งทีแกมาเนี่ยตรงเนี้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาดิ เฮ้ยตอนนี้คือแบบเบลโดนรัวๆมาแล้ว ตอนนี้เบลนะคะเปิดโลกนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งโล่มาเด้อ มา สวนกันมาดิเอ้า ตอนนี้ทำการแกงผีแบบ เวอร์ชั่นสุดโต่งมากสุดโต่งมากอีกหนึ่งแชะ เบลมันรำคาญแล้ว <laughs> เบลมันรำคาญแล้วกับ perk ที่ผีรำคาญไม่สุดก็คือศาสตร์หมอนะคะ อะไรอีกนะ เดี๋ยวเจ็ดนี่เป็น perk ที่ผีอย่างเราเนี่ยรำคาญมาก ขอเล่นกับหลุมแป๊บนึง stamina หมดแหละ อุ้ยขอโทษกวินเนี่ยฉันขอโทษฉันไม่น่าล่อมันมาเลย ขอโทษกวินเนี่ยฉันจะไม่ทำอีกแล้วมั้ง ถ้าอะไรก็จะไม่เจอฉันทำแล้วกันโอ้ โอ้ ไม่กวินเนี่ยยังพูดเลยไหม no no ชึบ แกจะกรีดเพื่อฉันก็อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ขอโทษขอโทษเบลขอโทษเบลอะ สวยแล้วนี่มันเรื่องใหญ่มาหา นี่มันเรื่องใหญ่ระดับโลกขึ้นนะสวย ประตูนี้มีให้เล่นเยอะ กินลูก มาเร็ว แล้วงี้แล้วก็เฮ้ยเจนกล้องเพิ่งได้กล้องเพิ่งได้กล้องไม่ได้กล้องมาใหม่นะคะช่วงนี้อย่าตามถูกเด้อสวย เบลมันกำหมัดแล้วอย่า เกกรีดใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดอีก เป็นคนที่เล่นประตูบ่อยมากที่สุด ว้า ช่วยด้วย นึกว่าจะถ่ายไม่โดนแล้วไปเร็วๆ stamina ขึ้นเร็วๆหน่อย มันจะตามอยู่ปะเนี่ย โอเคนะคะส่งสติ๊กเกอร์บอกเพื่อนรัวๆว่ามันเอาฉันอยู่นะ ตอนนี้มี991เครื่องเอ้ย เบลขอหนึ่งที่ขอบคุณ กลับมาส่งมา ส่งมาสิเดินมาสิกล้องอยู่ในมือเนี่ย ไปหายาดีกว่ากินไปหายากินดีกว่าทุกคน มันจะได้ทำการรีรันนะคะนี่เป็น99เครื่องที่1เด้อไม่พีหมอเพื่อนเพื่อนไม่พีหมอ ไอพิมพ์ให้ก็แหละ991นะคะเพราะมันก็มีอยู่เครื่องเดียวที่มัน99แหละ ฉันต้องการยา แล้วอยู่ดีเขาโชคดีเจอยา คนโชคร้ายคือคนนี้ฉันนี่ไงไม่เจอยา พอประตูพวกนี้เล่นไปหมดแล้ว มีไหมขอร้องอย่าเถอะ เอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจอีกแล้วอย่างไรก็เจอตะปูก็เปิดกันนะเนาะ จุกผีทั้งเกมมันเนี่ย เลือดไม่ไหวนะ เลือดมันไม่พอนะ ใครเจอยาก็ นิพาเอาก็ได้แล้ว ยาก็ฝากทำบุญส่วนกุศลให้น้องยูริคนนี้ด้วยนะคะ มันกับน้องนิพาเราต้องการยาด่วนมากเนื่องจากว่าเนี่ยหลอนนะทุกคนไอ้แขนเนี่ยมันชี้มาข้างๆอ่ะน่ากลัว เฮ้ยมันมีแบบหม้อพวกหม้อละโมบนี่แล้วฉันยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะ ไม่นะนิพา คิดไปแล้ว ชึบ สวดได้ให้กี่เปอร์เซ็นต์57นะคะตอนนี้อันนี้28นะเพื่อนไปชุบเพื่อนนะไปชุบนิพายให้หน่อย โอ้ยชุบเองก็ได้ ก่อนชุบขอไปก่อนถ้าโชคดีจะเจอยา เอ้าไม่อยากรู้แล้วทุกคนดูเห็นปะเพราะเรามาจากที่สวดอ่ะมันก็เป็นได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นได้อย่างเงี้ยโอ้ยไปคำมาทำไมตะกายะ นอกจากก็จะสวดให้เสร็จนะคะแล้วเราก็จะได้ยาทีเดียว เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ยต้องหันมาดูอีก89นะตอนนี้ อันนี้เพื่อนขึ้นนี้ไม่40เองเพื่อนอย่าเพิ่งจุดเด้อ จุดเดี๋ยวเบลมันร้อนตัว บอกว่าอย่าเพิ่งจุดไง ตอนนี้คะ60แล้วเพื่อน ชุบนิพายัง ทุกคนว่าใครชุบฉันว่าอยู่ดีอะชุบ เฮ้ยอย่าขอร้อง ขอร้องนิพามันใช้ไหมเนี่ย ถ้าใช้ก็จบเพแล้ว ตึงตึง ไม่มีใครใช้ก็ใช้เอง อยู่ดีมันมีเขี้ยวทุกคนเฮ้ยได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันเฮ้ยใจเย็นมันเหลือแค่พิธีเดียวพิธีนั้นยังไม่คืบหน้าเลยเพื่อนอย่าเด้อย่าเพิ่งจุดเด้ผีมันจะมาฆ่าเรานี่โอ้เดี๋ยวสวยเพื่อน73เจอประคำที่ฉันเปิดไว้เก็บ2โอ้โหโหดเกินเอฟไหนเพื่อนเอฟไหนเอาอยู่ข้างล่างเหรอเรามาข้างบนได้ไหม เดี๋ยวซ้ำผีให้ ไปไหนแล้ววะเนี่ย เพื่อนตรงนี้ประตูตรงนี้มีของที่เบลมันไม่สามารถใช้โลได้ เปิดของก่อนนะคนเฮ้ยกินในใบไหมล่ะ เป็นไงคะเพื่อน รอฉันแป๊บนึงขอเปิดกล่องก่อนว้ายฮึบ แกเปิดโล่งกัน ได้ยันแล้วนะไปไหนแล้ว เพื่อนเรามานี่เรามานี่เรามานี่ลำตัวเนี่ยลำตัวมา ฮึบ ต่อหน้าต่อตา เพื่อนคิดไปต่อหน้าต่อตาเลยเบียร์มันมาไหมเนี่ย ชุบ มาข้างหลังเหรอมาจากข้างหลังเหรอ เฮ้ยช่วยด้วยฮึบเอ้ยตอนนี้จะ คือตอนนี้มันจะมานั่งรอรี cooldown นะคะ อี cooldown กล้องถ่ายรูปเนี่ยอุ้ยเจ็บนะวะ ฮึบ เฮ้ยอ่ะ ค่อนข้างที่จะถ่ายโดนมัน ฮึบ ตันรัวๆนะตอนนี้ผีกำหมัดแล้ว มาไหนล่อเข้ามาดิ จะกรี๊ดทำไมเป็นบากิเน็ตเหรอ ตันสอง รอจดไปก็ได้เพื่อนแต่คนรักก็ถ่ายด้วยใช้ไม่ได้เด้อ เฮ้ยพาสสินนี่พาสสิน นี่พาหน่อยพาหน่อยสวย ไปไหนแล้วไปไหนรอบไปไหนแล้วข้างบนเหรอ แป๊บนึงเพื่อน ตัวไหนวะ ฮึบ สวยใส่โดนด้วยคนเก่ง <laughs> โคตรอวยตัวเอง ประตูเปิดไปเซ่ไม่มีอาวุธแล้วเหรออ๋อมีไม่ไหวจ้ะฉันดิบเล่นแหละอันไหนเยอะกว่ากันขอร้องอย่าเท่ากันโอเค เฮ้ยยูเน็ตคิดไปเนี่ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเรามานี่เรามานี่เรามานี่โอ้เสียงไปไหนเนาะ มันไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยโดดลงไปแล้วเหรอโดดไปไหนอะเพื่อนล่อไปตรงประตูหน่อยสวย เอ้ยเอ้า ฮึบ โอ๊ย แปะไม่โดน อ้าววิ่งไปไหนแกวิ่งไปไหน วินเนี่ยเขาอยู่ข้างในไม่บอกผีเพื่อนเลยแกจะกรี๊ดทำไม ฉันอยู่ข้างหลัง บูนี่อ่ะ แกจะกรี๊ดเพื่อหันเอ้ยไม่ใช่แกจะว่าทำไมมีคนรอดักอยู่ข้างในเด้อ ไปไหนแล้วเนี่ยมันหนีแล้ววะเนี่ยไอเบลมันหนีแล้ว กูเนี่ยเอาหน่อยดิไอเบลมันหนีแล้วทำไมซื้อจ้า โอ๊ย มันหนีขึ้นไปข้างล่างแล้วทุกคน หลังจากที่เอ้ยกูเนี่ยอย่าเพิ่งขีดนะ ถ้าจะไปกินฉันจะโมโหมากอ่ะไม่เป็นไรกินเดี๋ยวฉันจะรับหน้าที่แทนเธอเองบังคับสาม ไอเบล ไม่ใช่ดิไอเบล อย่าฆ่าเพื่อนฉัน ไม่ต้องกรีดอยู่ข้างหลัง อุ้ยเจ็บนะวะ เปิดรถใช่ไหมสวยสวยมาก สวยโคตรเอาบะคำก็เอา ฮึบโอ้ อ่ะ ฮึบ โอ้ยจะขีดแล้วจะขีดแล้ว เอาหน่อยดิ มันเป็นปลาไม่โดนเลยเฮ้ย โอ้ย ฮึบ ฮึบ เอาหน่อยเอาดิ ตอนนี้มันนิ่งกว่าสนามมวยแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย แกไม่ต้องไปไหนแหละแกอยู่นี่แหละเฮ้ยช่วยได้มันเปิดรถแล้วโอ้ยเพื่อนจะขีดแล้ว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 ขอโทษเบลขอโทษฉันจะไม่ไปยุ่งเรื่องของเธออีกแล้ว มั้ง ยายยังอยู่ปะเนี่ยโอ้ไม่นะอยู่ดีใช้ไปแล้วช่วยด้วยเพื่อนช่วยเราด้วยเราโดนผีโรคจิตไล่ตาม ไม่นะอย่าพึ่ง ไม่อย่ามาตายตอนจบอีกแล้วเหรอบ้าไปแล้วเนี่ยแบบทุกคนเป็นไหมว่าที่ชอบมาตายตอนจบอ่ะ แล้วมันทำลายสายสิญจน์ด้วย ไม่นะ นิพา ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดาวนิพานะคะยูดิจะทำไงต่อตอนนี้เขาได้ทำการดื่มคำนิพาดูท่าจะไม่ไหว ไม่รู้นะว่านางคิดจะออกหรือเปล่าแล้วตอนนี้อย่านะนิพาอย่าเพิ่ง สวยมั้ง แล้วยูดิมันเดินโฉงฉางมาทุกคนดูดิ เฮ้ยอย่านะ ด่าเหรอ เขาดีมันยังวาร์ปไม่ได้ใครช่วยหน่อย ตอนนี้นะคะถามเพื่อนก่อนแล้วเป็นคนไทยปะเนี่ย ดูไหมอ๋อพาออก ไอ้เบียร์ฉันก็ไม่จะได้ตายโอเค ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่งจบ ขอดูคะแนนตัวเองตอนจบก่อนดูนี้อะไรเนี่ย โอ้ฉันไม่ได้เก่งที่สุดอะเศร้า ไม่เป็นไร ถือว่ามันเป็นแค่เกมนะคะนี่ก่อนจะรอดได้นาน เป็นมีใครเป็นบ้างชอบมาตายตอนจบแรกโอ้ยแรกมาก โอ้ย290อ่ะ แต่เยอะที่สุดในผู้มาใหญ่ไปเดี๋ยวก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย